สวัสดีครับวันนี้มารีวิว ดอก โป๊ยเซียมครับ ดอก โอ้โหดอกเยอะอยู่นะ ดอกบานแล้ว ดอกสีชมสีชมพูและสีแดงเนี่ย สีชมพูนะ ครับอันนี้เดิมเดิมก็ลงกระถางนะ แต่ว่ากระถางมันแตกไปแล้ว อายุไปหลายปีก็ ขยาย กิ่งก้านสังขาก็โต โตเยอะเลย โอ้โห กระถางแตกไปแล้ว <laughs> นี่ นี่กระถางนะ กระถางเดิม <laughs> รับไม่ไหวครับ กระถางเล็กไป อ่าต้น อ่าดอกดอกคู่นั่นก็มี โอ้หลายดอกก็มีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าดอกสิบดอกสิบเอ็ดดอก นะ ดอกคู่ก็มี นี่หนึ่งหนึ่งคู่ กินนี่หนึ่งคู่ อันนี้หนึ่งคู่นะครับ อันนี้ดอกดอกตูมอยู่ดอกดอกเริ่มเริ่มบานนิดนิด นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอก เก้าดอก อันนี้ดอกบานแล้วหนึ่งคู่ มีหลากหลายครับ นี่สามดอกก็มี นะ โอ้นี่คู่นี้ก็บาน ได้ห้าดอก หกดอก ดอกเริ่มบาน หกดอก เจ็ดนะ ดอกเจ็ดดอกเนาะ เจ็ด อันนี้ดอกเยอะนี่ หลากหลาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ๋อสิบดอก อันนี้เยอะกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง โอ้โหยี่สิบสามดอก ยี่สิบสามดอกนะ ดอกเยอะ อ๋อมีสีเดียวครับ ดอกใหญ่ครับสีเดียว เออ จะไปดูต้นนั้นนะ อ่าต้นนี้มี หนึ่งคู่ ต้นนี้ไม่อยู่ในร่มเยอะไป ไม่ไม่สมบูรณ์ อันนี้มีดอกเดียว ดอกเดียว อยู่ในร่มเงาเนี่ยไม่ไม่สู้นะ ไอ้ บวยเสียเนี่ยชอบชอบอยู่ แดด ครับ อ่าดอก ดอกมีดอกเดียวก็มี ดอกเดียว เดียวเดียว อันนี้ไม่มียังไม่มีดอก ไม่มีครับอยากอยาก มาดูที่มีดอกดีกว่า ดอกสวยครับ นี่สี สีออกจะเป็นสี สีแบบ เข้มหน่อย อันนี้สีชมพูนะสีชมพู ครับ ขายเมื่อก่อน ราคาแพงกัน ฮะ ตอนนี้ รู้สึกราคาถูกแล้ว นะ เขาได้มาต้นเดียวครับ ดอกโป๊ยเซีย ครับผม วันนี้รีวิว ดอกโป๊ยเซียประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ